ขอเจริญพรคุณครูทุกท่านเนาะ ดูสิว่าวันนี้มีใครมาบ้างเอ่ย เจริญพรคุณครูประกอบอ๋อหน้าตาสดใสเลย อ๋อน้องแอนชิลี กลับมาแล้วเนาะ <laughs> คุณครูยุพา คุณครูนิด น้องแป๊กกี้ คุณครูภาสินี คุณครูทองนวลเนาะพี่วิทย์ น้องแต้ม น้องโหนง คุณครูหญิง คุณครูชลอ ท่านรอง มนทิรา คุณครู ทัศนทัศนี คุณครูวสันต์ แล้วก็คุณครูหนูวี แล้วก็เจริญพรทุกท่านเนาะ น่าจะทักทายกันหมดเนาะ เจอกันเสียงชัดจะชัดเจนเนาะ ต้องบอกว่าครั้งที่แล้วเนี่ย หลวงพี่ไปนั่ง zoom ตรงไหนรู้ไหมหลวงพี่ไปนั่ง zoom อยู่ตรงหน้าห้องน้ำเนาะ หน้า <laughs> ห้องน้ำใต้สะพานเนาะ มันน่าจะเงียบสุดแล้ว ตอนนี้ก็อยู่ข้างบนนี่แหละ นะครับ ตรงนี้เป็น บริเวณที่พักพระพี่เลี้ยงเนาะ อาจจะมีเสียงฟังธรรมอยู่ด้านหลังก็ธรรมทายาทนั่งเป็นร้อยเลยนะ ก็อาจจะละลอยเข้ามานิดนึงนะถือว่าเป็นบรรยากาศบุญเนาะ บรรยากาศบุญนะ เอาละช่วงต้นนะ ช่วงต้นเราเอาบุญมาฝากกันดีกว่าเนาะ คุณครูท่านใดได้ทำทานเจ็ดวันที่ผ่านมาเนาะ ให้กดเลขหนึ่งมาเนาะ กดเลขหนึ่งมา ใครได้รักษาศีลห้าทุกวัน กดเลขสอง ใครได้นั่งสมาธิทุกวัน กดเลขสามมาเลยจ้า จะได้อนุโมทนาบุญกันเนาะ อ่า คุณครูวสารหนึ่งสองสาม สาธุ ช่วงต้นเนาะ ปืมปืมต้องคุณครูหญิงหนึ่งสองสาม พีวิทย์ก็หนึ่งสองสามนะ คุณครูประกอบหนึ่งสองสาม น้องแอชลีหนึ่งสองสาม คุณครูภาสนีหนึ่งสองสาม สาธุ คุณครูนิดหนึ่งสองสาม อ่า คุณครูนิดหนึ่งสองสี่เนาะ เอ๊ะ สี่นี่คือทำบุญอะไรเนาะ ท่านลอง อ่ะ ท่านลองหนึ่งสองสามเนาะ อืม สาธุ สาธุ คุณครูลอง มนทิรา คุณครูยุพาหนึ่งสองสาม สาธุ เห็นไหมเอ่ยนี่ โอ้ นี่เรียกว่าคุณครูผู้นบุญตัวจริงเนาะ ทำหมดทุกบุญเลย โอเค โมทนาบุญร่วมกันเนาะ สาธุ